สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีทางตลาดรถมือสอง ทุกกลุ่มนะครับ ทั่วประเทศนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับจักรินรถปลดป้ายนะครับผมหรือแท็กซี่ปลดป้ายนั่นเองนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน คันสีส้มดีแม็กติดจองแล้วนะครับผมนะฮะลูกค้าทางยโสจองไว้นะรอคู่มือนะครับ ผมรอคู่มือนะครับ โรงเรียนบ้านแต้จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะจับ GPS มาก็ได้โรงเรียนบ้านแต้นะฮะแล้วก็ขี่ตามทางมานะครับ เส้นนี้ก็จะไปอำเภอรัตนบุรีนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้องนะครับ นั่งหารถกันทั้งวันก็ไม่ได้นะครับ มาดูรถกันก่อนนะฮะมาเริ่มคันนี้เลยนะครับผมคันนี้ยังไม่มีใครจองนะครับผมราคาตั้งไว้ที่79,000นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง1,500นะครับรุ่นตัวท็อปนะครับรุ่น S เลยนะครับตัว S นะฮะคันนี้ Vios คันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับผมไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านนะครับผมระบบดิสสี่ล้อไฟฟ้านะครับคันนี้สีมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับราคาตั้งไว้ที่79,000มีเอกสารครบนะครับคันนี้เพิ่งไปปิดงวดไฟแนนซ์มานะครับยังไม่ได้โทรตามเลยว่าคู่มือมายังนะฮะสนใจจองได้นะครับผมมีบริการขับขี่ส่งทั่วประเทศนะครับคันนี้ใช้น้ำมันและ LPG นะครับผมสามารถถอดได้น้ำมัน LPG ใช้ได้2ระบบครบสมบูรณ์นะครับภายในประมาณนี้นะครับผมสีก็มีตำหนินิดหน่อยนะฮะแอร์เย็นนะครับผมเกียร์นิ่มนะครับนี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะพี่น้องนะครับไมล์สวยมากนะครับนี้รุ่นเป็นไมล์ดิจิตอลโอ้อย่างสวยเลยนะครับ สุดยอด เป็นบัตรโอ้พี่น้องยังไม่หายเลยนะครับ79,000นะพี่น้องนะครับคันนี้สนใจก็มาดูกันก่อนได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับขับทางไกลได้ปกติเลยนะครับ เป็นเครื่อง1,500นะครับผมรถปี46นะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับผมคันนี้นะครับ สนใจก็มาดูกันก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับผมดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพี่น้องนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมมาดูกันคันที่2ฝุ่นก็จะกลับจับนิดหนึ่งนะพี่น้องนะครับคันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับปี 2012 หรือปี 55 นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ฟิตใหม่นะครับผมเกียร์ใหม่นะครับตั้งราคาไว้ที่ 149,000 บาทนะครับผมมาดูรถกันก่อนได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผมอำเภอรัตนบุรีสปอยเลอร์มีนะครับยังไม่ได้ประกอบนะครับผมสปอยเลอร์มีพอดียืมไปใส่อีกคันหนึ่งก่อนนะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจ มาลองดูขับดูก่อนถูกใจค่อยซื้อนะครับผมคันนี้มีเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถปี 2012 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมเคยผ่านแก๊สมาสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้ไม่มีผลกับไม่มีผลนะฮะอะไรนะครับติดแก๊สยังไงก็ไม่มีผลนะครับคันนี้เครื่องดีเพราะเป็นเครื่องดูโอนะครับเป็นวาล์ว automatic นะครับผมไม่ต้องใช้คนตั้งวาล์วนะฮะคันนี้เป็นวาล์วไฟฟ้านะครับ ระบบดิสสี่ล้อนะครับเครื่อง1,600ซีซีนะครับรุ่นตัว E นะครับคันนี้นะฮะพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมนะทักทายเข้ามาได้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับ149,000 บาทนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับผม149,000 บาท คันนี้เป็นปี 58 นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมรถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะสวยเดิมทั้งคันนะครับ พี่น้องนะฮะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปเลยนะครับเครื่อง1,600รุ่นตัว G นะครับผมระบบดิสสี่ล้อถุงลมนิรภัยคู่นะครับผมคันนี้หน้าตาเดิมไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับคันนี้เดิมนะครับ พี่น้องมองหารถใช้ช่างมีกุญแจสำรองให้3ลูกนะครับคันนี้มีประกันภัยชั้น2ด้วยนะครับคันนี้นะประกันภัยชั้น2นะครับ2บวกนะครับดูคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะฮะมาดูกันที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับจากใจครับผมสวัสดีครับ